สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ผู้ร่วมงานทุกท่านและท่านผู้ชมที่ผ่านมาพบคลิปนี้นะคะ วันนี้ดิฉันมีเรื่องจะประชาสัมพันธ์ค่ะ เป็นสิ่งดีๆ ที่อยากจะแบ่งปัน นั่นก็คือหลักสูตรอบรมการเตรียมความพร้อมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีในอนาคตสำหรับคนทำงานค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่หลังเลิกงานแล้วรู้สึกปวดเมื่อยร่างกาย คอบ่าไหล่ไม่ไหวแล้ว หรือนั่งทำงานดึกๆ จนปวดหลังไปหมด หรือเดินๆไปก็ปวดหัวเข่า ปวดข้อเท้า หรือร่างกายแข็งแรงดี แต่หัวใจไม่ไหวแล้ว เบิร์นเอาท์ รู้สึกหมดไฟ รู้สึกท้อแท้ไปหมด ไม่อยากทำอะไรอีกต่อไป หรืออาจจะเป็นคนที่ dead inside ตายจากข้างใน ภายนอกดูขยันทำงาน ทำงาน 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 แต่ข้างในคือด้านชา ผิดหวัง เจ็บปวด จนรู้สึกไม่อยากจะหวังอะไรอีกต่อไปแล้ว บางทีหลักสูตรนี้อาจจะช่วยทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้นะคะ หลักสูตรการอบรมการเตรียมความพร้อมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีในอนาคตสำหรับคนทำงานคืออะไร คือหลักสูตรอบรมออนไลน์ระยะสั้นค่ะ ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ สาม ชั่วโมงเท่านั้น ที่สำคัญคือฟรีตลอดรายการนะคะ การอบรมของเราจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วน ก็คือในส่วนของการดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจ และส่วนที่สองคือส่วนของการออกแบบชีวิตค่ะ ซึ่งจะเป็นการออกแบบชีวิตในด้านของการเรื่องการเงินและรายได้นะคะ แล้วก็หลังจากการอบรมเนี่ยจะมีการสร้างเพจ Facebook เพื่อแชร์และแลกเปลี่ยนนะคะ ในเรื่องของไอเดียในการดูแลสุขภาพร่างกาย แล้วก็ในการหารายได้ ซึ่งอาจจะเป็นในปัจจุบันเพื่อให้มีสภาพคล่องขึ้น หรืออาจจะเป็นในอนาคตเพื่อที่จะเป็นรายได้ในช่วงที่เราออกจากงานประจำแล้วนะคะสำหรับประโยชน์ที่เราคาดว่าผู้เข้าร่วมอบรมจะได้รับก็คือผู้เข้าร่วมอบรมมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงขึ้น มีขวัญและกำลังใจในการทำงานมากขึ้น มีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีขึ้น รักคนอื่นแล้ว อย่าลืมบอกรักตัวเองด้วยการเข้าร่วมอบรมโครงการของเรานะคะ ท่านผู้สนใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างลงทะเบียนได้เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ